เอา ถอดกระจกดินด่วนครับ ยังเหนื่อยยังเหนื่อย วันนี้มันร้อนอบอ้าวเหลือเกิน นะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำการถอดกระจกกับช่างยุทธเรียบร้อยนี่ไง ถอดกระจกแล้ว นะ เห็นไหมล่ะโบเบเลย พี่น้องเอ๋ย ถอดกระจกเพื่อที่จะเอา คอนโซลออกด้วยนะครับ ถามว่าเอาคอนโซลออก จะไม่จำเป็นต้องถอดกระจกได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าพอดีรถคันนี้ก็คือ ยังไงดินด่วนก็รื้ออยู่แล้วครับ รถพี่วุฒิยังไงก็รื้ออยู่แล้วรื้อหมดด้วยนะ ก็เลยตัดสินใจ ถอดกระจกเลยพี่น้อง ไหนๆก็จะถอดกระจกอยู่แล้วนะครับ นี่ ก็เลยทำการ รื้อเลย เป็นกระจกสองชั้นนะ อ๋อ เดี๋ยวทีนี้ก็จะ ทำการ หาวิธีเอาคอนโซลออกนะครับ ซึ่ง ถามว่าออกยากไหมออกยากนะ บางคนบอกว่าออกง่ายออกง่าย ผมตอนนี้ผมหาวิธีเอาออกจน ผมไม่รู้ว่าติดอยู่ที่ตัวไหน นะครับ อย่างร้อนอ่ะ มันร้อนด้วยแหละ เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าติดตรงไหนนะ ติดตรงไหนวะ โอ้ โอ้ ติดตรงไหนวะ พี่น้อง ไม่รู้ว่าติดตรงไหนครับ ขออนุญาตเปิดแฟลชก่อน มองไม่เห็นตรงที่มันติดอ่ะ เดี๋ยวผมจะต้องถอดปลั๊กไฟเนี่ย ถอดปลั๊กแอร์แบ็กก่อนนะครับ ต้องหาวิธีถอดปลั๊กแอร์แบ็กก่อน เพราะว่า ผมพยายามที่จะถอดคอนโซล ให้มันออก ตอนนี้คอนโซลผมรื้อได้หมดแล้วนะ คอนโซลผมรื้อออกมาได้หมดแล้วเนี่ย ผมรื้อออกมาได้หมดแล้ว โทรศัพท์เครื่องนี้ มันอาจจะซูมเยอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ระดับการ ซูมรถขีดจำกัดมันต่ำสุดแล้ว เดี๋ยวผมต้องหาวิธีเอา ชุดคอนโซลนี้ออกก่อนนะพี่น้องนะ ผมยังไม่รู้เลยว่ามัน จะออกยังไง เพราะว่านี่เป็นฟอร์ดคันแรกรุ่นใหม่ ที่ผมทำการรื้อนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วย เพราะเรายังไม่รู้วิธีถอดของเขาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ติดตามกันต่อ คลิปต่อไปแล้วกันเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆคนครับผม โอ้ยร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยพี่น้องเอ้ย